สวัสดีค่ะ ถ่ายแม่น้ำโขงยามแลงค่ะ เห็นไหมเห็นไหมตะลิ่ง ตะลิ่งไม่ค่ากล้าเข้าใกล้ นู่นฝั่งลาว นู่นสะพานไทยลาว ตรงนี้เป็นถนนคนเดินจ้ะ นี่ปลาที่เคยถ่ายรูปนะปลา ปลา นู่นสะพานไทยลาว เห็นสะพานไทยลาวไหม นู่น นู่นสะพาน สะพานไทยลาว ข้ามไปฝั่งลาว นู่นฝั่งลาว ฝั่งลาวเวียงจันทร์ ขยายให้ดูนะเนี่ย เห็นชัดไหม ฝั่งลาว นั่นท่าเรือฝั่งลาว รถขับรถรถรถวิ่งผ่านอยู่ไหมเห็นถนนลาวไหมนั่น นั่นลาว นั่นลาว มอเตอร์ไซค์ก็เห็น ดูรถดูรถฝั่งลาววิ่ง นั่นอยู่ฝั่งลาวนั่นน่ะ นั่นฝั่งลาว ขยายใหญ่แล้วเนี่ย นี่ฝั่งไทยเรา วันเสาร์มาก็เป็นถนนคนเดินแถวนี้ ดูตะวัน บ่ายสี่โมง แม่น้ำโขง รถผ่านดีดีนะฝั่งลาว ถ่ายริมแม่น้ำโขงให้ดูค่ะ นี่ฝั่งไทยเรานี่ก็คือ ศาลา บรรยากาศบรรยากาศ มีบันไดลงไปด้วยนะ เรือนแพอยู่ข้างล่าง บันไดลงไปหาเรือนแพ นู่นเรือนแพ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันหน้าว่างๆจะมาถ่ายให้ดูอีกทีจ้า